มาชมดอกทองอุไรนะคะ ดอกทองอุไรสะพรั่งเต็มต้นเลย ทีแรกมันเป็นดอกสีเหลือง แต่เรามาปลูกใกล้กันกับสีส้ม มันก็เลยกลาย นี่ต้นเดียวกันนะคะเนี่ย ต้นเดียวกันค่ะ อีกกิ่งหนึ่งมีดอกเป็นสีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ มีดอกเป็นสีเหลือง <laughs> ต้นเดียวกันนะคะ แต่ทำไมกลายเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ นี่ เพราะเรามาปลูกใกล้กันกับเจ้านี่ สีส้มแดงนะ แค่ปลูกใกล้กันเท่านี้เอง เขาก็มีพลังมาเปลี่ยนให้เพื่อนที่เป็นสีเหลืองนะ กลายเป็นสีส้มอมเหลือง สวยมากเลยค่ะ ทีนี้ก็มาดูละมุดนะคะ ละมุดนี้ปลูกมาหลายปีแล้ว ออกลูกตลอดปีเลยค่ะ ได้กินตลอดปีแล้วก็หวานมาก เป็นละมุดกรอบนะคะ ออกลูกสลับกัน คือได้เก็บกินตลอดปีอ่ะ ถ้าใครมีบริเวณก็ลองหาละมุดมาปลูกดูเด้อค่ะ มันจะเป็นผลไม้ให้เราได้กินตลอดเลยนะ ดีมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะ นี่ค่ะ เนี่ยต้นมันก็ใหญ่ประมาณนี้นะ มันได้ประมาณ 7 ปีแล้วแหละนะคะ ดูสิ ลูกเต็มไปหมดเลยนะ เก็บรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งก็ออกมา เนี่ย ลูกใหญ่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ดูเพลินๆนะคะ วิดีโอนี้ก็เน้นความเพลิดเพลิน เน้นความสุขทางใจ ค่ะ นี่ก็ต้นกระดาษนะคะโอ้ยสวยจังเลย ถ้าได้กระถางสีขาวๆต้นกระดาษเขียวๆนะ อันนี้เป็นผักได้นะคะ นี่คือออมแซบนะคะ เนี่ยเอาไปผัดก็ได้ แล้วก็เอาไปทำต้มจืดได้ จิ้มน้ำพริกผักสดได้นะคะ เนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ ต้มจืดก็อร่อย เอาไปผัดก็อร่อยนะคะ ยอดของเขามีคุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ และนี่ก็เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าพันธุ์นี้สวยมาก ยังมีความแข็งแรงเอาไปจัดดอกไม้ได้ทนนะคะ รุ่นนี้ค่ะ เด็กๆทักทายสนุกสนานเลยนะคะปัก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 ฮะก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชม โอ้ยสวยเหลือเกิน มันเป็นรุ่นๆนะคะ เดี๋ยวเขาเหี่ยวเขาร่วงไปเขาก็จะไม่มีดอก เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ออกมาอีก